I guess I'm losing it.
Baseline gonna make.
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิมตอนนี้เรามาอยู่กันที่BETJILI นานเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี่คือเกมค็อกเทลของค่าย PG นั้นเพื่อนนะและ ผมพกทุนมาที่ 500 เท่านั้นนะจ๊ะ ก็มีอะไรมากครับผมคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมมา เกมนี้ก็ตารางรายจ่ายก็ scatter ตัว Y scatter 4ตัวเข้า feature spin 10 รอบนะครับผมโดยประมาณนะฮะขี้เกียจอ่านนะเพื่อนนะก็ไปกันเลยนะที่ bet 12นั่นเพื่อนนะ สวยครับผม Y แถว3แล้ว10มาได้ครับผมคูณ2ครับผมโอ้โห โคตรจะน้อยนะขอไป bet ที่40เลยแล้วกันนั้นเพื่อนด้วยความรวดเร็วแล้ว Y แถว2ครับผมแล้วเปลี่ยนเป็น Y แถว3แถว4โอ้โหแก้วมาแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นั้นเพื่อนนะแบบค็อกเทลหรือว่าแบบ บาร์เนี่ยอันเนี้ยผมไม่ค่อยชินเลยนะเพื่อนนะ combo ไปเรื่อยครับผมโอ้โหคูณ4มาแล้วถ้าไหลต่อไปเรื่อยๆนะบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอน เพราะว่าถ้ามันล้างหน้าเสือคูณ2หมดแล้วนั้นเพื่อนนะแบบ ตัวคูณเนี่ย จะได้คูณเยอะสุดก็คือ combo 4หรือว่า5แถวกันนั่นเองนั้นเพื่อนถ้า combo ตั้งแต่แถว2ขึ้นไปเนี่ยตัวคูณก็จะมานะเพื่อนนะแล้วก็บวกกันไปเรื่อยนะครับผมสำหรับตัวคูณนะ ก็เข้าใจก็ช่างมันเถอะว่าแต่ combo ก็เป็นอันว่า ก็สวยอะเอาง่ายๆ <laughs> ก็สวยอะ scatter 3ตัวครับผมยังไม่เข้าฟรีนะถ้าเข้าตัวที่4เข้าฟรีแน่นอนครับผมตัวนี้ตัวเคยังได้เรายังได้ลุ้นนะถ้าไม่ลงมาต้านี้นะครับผมเรายังได้ลุ้น เหลือประมาณ4ช่องโดยประมาณนะฮะเพื่อนๆครับลงมาไม่ลงครับผม ทำไมไม่ลงเนี่ยอาจารย์10คิวแล้วแรกโอ้โห โอ้โหร้อยต่อสองแบบนี้สวยครับผมคูณ4ไปโอ้ยเอ้าสวยนึกว่าแต่จะไม่มานะเพื่อนนะโอ้โห600ฝ่า คิดว่าจะไม่มานะเพื่อนนะอุ้ยผมลืมไปนะมันไม่ใช่นะเพื่อนนะมันไม่ใช่แบบ วายแบบมาแต่ละทีตัวคูณแบบ 2-3 รอบอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่อันนี้เป็นวายแล้วก็หายไปเลยนะเพื่อนนะโอ้โหคูณ8ไปผม 9,200 นะจุดไหนครับผมไม่ไหลต่อแต่ช็อตนี้หวานเจี๊ยบ สุดยอดเจียงๆไปเลยรวดเพี้ยไปครับผมไปที่ bet 400ฮะเมื่อกี้ bet 60ไม่สาแก่ใจแล้วว่าจะ2จะ3ไม่โอ้โห 60,000ครับผมช็อตนี้หวานเจี๊ยบแบบนี้ไปไวมาไวแน่นอนนะเพื่อนนะช็อต 60,000 มาจนได้ครับเพื่อนครับ แบบนี้ไม่ต้องเข้าฟรีนะเพื่อนโอ้โหแตกนอกไป สวยๆครับผมไป400เอาเรื่องฮะโอ้โหจะมาก็มานะเพื่อนนะสุดยอดจริงๆนะเพื่อนนะ ปะ ขอ K แถว3สวยครับผม A แถว2เออหือไม่ต้อง A แถว2ครับผมก็2,000ไปดี ดีครับผมไปครับ เมื่อกี้ว่าจะหมุนสัก10รอบนะแต่คิดไปคิดมา แป๊บเดียวนะเพียงเสี้ยววินะผมคิดแบบแบบ ถี่ถ้วนนะ Q แถวแรก ถ้า Q แถวแรกบอกเลยมาว่า6 มือเนี่ยมาอีกแน่นอนครับเพื่อนครับสวยๆมายังไงตัว K แถว2โอ้โหแถว2ไม่มานั่นเพื่อนอุ้ยสวยครับผม500ยังไงลงมาครับผม Y แถว2แถว3เหอเต็มเบลครับผม6,000เน้นๆแล้วไม่เข้าฟรี ไม่เข้าฟรีก็ไม่เป็นไรนั้นเพื่อนนะก็โอเคนะก็ผมก็บวกกันมาที่ประมาณ 70,000นั้นเพื่อนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ